ครับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้จะมาทำ บายพาส Wi-Fi นะครับ ฟรีนะครับตัวนี้ฟรีครับไม่ต้องเสียเงินนะครับ ก็ใช้ Windows นะครับ ต้อง jailbreak นะครับ ต้อง jailbreak ก็เราก็ยืมโปรแกรม ตัวที่เสียเงินนะครับมาทำ jailbreak นะตัวนี้ผมจะให้ไปที่คลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้นะครับต้อง jailbreak นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ jailbreak ส่วนวิธีก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาครับคลิปบายพาสนะครับ วิธี jailbreak นะ คราวนี้เรามาดูวิธีการบายพาสฟรีครับของฟรีครับตัวนี้ ไม่ต้องเสียเงินลงทะเบียนครับ แต่ว่า ใช้ได้เฉพาะ Wi-Fi ครับผม ถ้าจะใส่ซิมต้องเสียเงินครับ ก็อย่างตัวที่แล้วนี่ก็คือซิมล็อกครับใส่ซิมไม่ได้ ผมก็ต้องทำบายพาส Wi-Fi ให้ลูกค้า แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวฟรีนะครับทำให้ลูกค้า ผมใช้ตัวเสียเงินครับ ตัวฟรีนี้เอาไว้แจกให้ คนที่เขามีเครื่องติดสวัสดีนะครับเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรครับขายก็ไม่มีราคาครับ เอาไว้ทำ Wi-Fi ให้ลูกหลานดู YouTube ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว บายพาส Wi-Fi ฟรีครับผม ใช้งานได้ฟรีๆนะครับ ผมจะให้เป็นไฟล์นี้ไปนะครับ แล้วท่านก็ไปแตกไฟล์นะครับ ท่านก็จะได้เป็นโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาครับ แต่อย่าลืมว่าต้อง jailbreak มาก่อนนะครับ ก็ดูใน สาม ยูทูบ นะครับ ว่าโอเค jailbreak แล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเครื่องที่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่มีเครื่อง แต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องเสียตังค์ครับ ผมไม่เอาของฟรีไม่คิดตังค์ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะรู้ได้ไง <laughs> ว่าผมไม่โกหกโอเคครับท้ายคลิปผมจะเฉลยให้ เดี๋ยวรอโปรแกรมรันขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้เราเสียบสายนะครับ ถ้าเราเสียบแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ มันต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ มันต้องใช้ เอส เอ็น ตัวนี้ลงทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ มาที่ serial number ครับ จิ้มซ้ายไปทีครับ อ่ะ copy เรียบร้อยนะครับ ต่อไปวิธีลงทะเบียนนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ กดตรงรูปคนนะครับ ต้องรีบทำหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิด เขาจะโดนปิดเมื่อไหร่ว่างั้น ไม่รู้จะเปิดได้นานเท่าไหร่ ตอนนี้ใช้ฟรีได้ก็ใช้ไปก่อนแล้วครับ เขาบอกว่าใช้ได้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ iOS นะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ อ่านี่หน้าตาเขานะครับ ใช้ได้ทุกตัวที่ jailbreak ผ่านเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นของฟรีเนาะอ่านี่เขาก็บอกว่าลงทะเบียนครับผม วางครับ copy มาแล้วก็วาง วางเสร็จก็ จิ้มทีนึง อ่าขึ้นอย่างนี้ก็คือ เรียบร้อยครับ success เรียบร้อยแล้ว ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้น error ถ้าขึ้นแบบ no หรือว่า error อะไรเนี่ยคือไม่ได้นะครับ อาจจะโดนเปลี่ยน เอส เอ็น มานะครับ อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตกลงครับนี่ นี่ก็พับเก็บไปเลยครับ อ่ะต่อไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทำยังไง นี่ครับจิ้มตรงนี้ทีเดียวเลยครับ Start Bypass ครับ ลองดูครับ ถ้ายังไม่ลงทะเบียนมันจะขึ้น error นะครับ อ่ะ Bypass Success Enjoy เขาว่างั้น <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียวครับ กดตกลงครับ ต่อไปก็รอ iPhone ติดขึ้นมาครับ ดูว่าจะปะ มันจะใช้ได้ไหม อ่ะ มาแล้วถอดออกก็ได้ครับ ถอดสายออกแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกัน นี่ เป็นยังไง <laughs> ใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับเนี่ย เห็นไหม ต่อ Wi-Fi ใช้ได้เลยนะครับ ดู YouTube เล่นเฟซเล่นอะไรก็ว่ากันไปดูติ๊กตง TikTok ดีก็วางไว้เฉยนะครับ <coughs> ก็ยังดีนะครับ คราวนี้ผมจะมาบอกว่าทำไม ผมถึงบอกว่าผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ทำให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าที่ผมลองนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวฟรีนี่นะ เขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่ครับ คือ ห้าม ห้ามใส่รหัสหน้าจอนะครับ ใส่ได้ครับ แต่ว่าอย่าปิดเครื่อง ห้ามใส่รหัสหน้าจอเราผมห้ามดีกว่านะ ห้ามใส่รหัสหน้าจอ ห้ามใส่รหัสหน้าจอแล้วก็ปิดเครื่องไม่ได้ครับ ใส่ได้แต่ว่าอย่าปิดเครื่อง ทางที่ดีอย่าไปใส่ครับ เนื่องจากเขาเป็นของฟรีเนาะ แต่ว่าไอ้ปิดเครื่องเฉยๆเนี่ยผมยังไม่ลองเนาะ เนี่ยผมจะลองให้ดู ว่าเขาปิดเครื่องได้ไหม ลองดูนะครับ ปิดเฉยๆนะ อันนี้ไม่ได้ใส่รหัสนะ ถ้าใส่รหัสนี่ไม่ได้ครับ ผมลองดูแล้ว โอเคนะ อันนี้ปิดเครื่องแล้ว มาดูกันว่าปิดแล้วจะเปิดได้ไหม วิธีเปิดก็กดธรรมดานี่นะครับ เปิด มาลุ้นกันดูสิ แต่ถ้าใส่รหัสไม่ได้แน่นอนครับ นี่แหละ ผมถึงบอกว่าผมไม่เอาของฟรีให้ลูกค้า เพราะว่าที่ผมทำต้องปิดเครื่องได้ ต้องใส่รหัสได้ทุกอย่างนะครับ มาดูกันว่าของฟรีจะเป็นยังไง อ่า แสดงว่าปิดเครื่องได้ ถอดแบตได้ปิดเครื่องได้นะครับ แต่ว่าใส่รหัสหน้าจอไม่ได้ ใส่ได้แต่ว่าห้ามปิดเครื่องครับ ถ้าใส่จริงๆนะถ้าปิดเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่ ถ้ามันติดล็อกก็เอามาบายพาสใหม่ครับ เพราะมันฟรีครับไม่เสียตังค์นะใช่ปะ ก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมถ้าไม่ได้ลงทะเบียนครั้งเดียวลงครั้งเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องลงอีกครับ ถึงลงอีกก็ไม่ได้เสียตังค์ครับ มันก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเอง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือของฟรีนะครับ ผมไม่ได้ให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน <laughs> ต้องย้ำก่อน โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ อันนี้เป็นคลิปแนะนำไม่ใช่นะครับ ไม่ได้สอนหรอก คือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมเอามาจากฝรั่งเขาอีกที ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ